ยิงแอดไม่ผ่านทำยังไงดี ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไปยิงแอดแล้วปรากฏว่าแอดไม่อนุมัติค่ะ จะทำยังไงวันนี้นะคะจะก็มีวิธีการเช็คมาฝากนะคะว่าเราจะเช็คได้ยังไงว่าเพราะอะไรนะแอดเราอะค่ะ มันถึงไม่ผ่านค่ะ ขั้นแรกเนอะเราต้องรู้นโยบายของ Facebook ก่อนนะคะ ว่า Facebook ไม่ให้ยิงแอดแบบไหนเนาะสิ่งแรกที่คุณต้องเช็คเลยก็คือว่าในรูปภาพหรือว่าวิดีโอที่คุณยิงโฆษณาออกไปอะค่ะ มีข้อความเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ ถ้าเช็คแล้ว อืม ก็ไม่เกินเนาะข้อความนิดเดียวเองค่ะ ก็ลองมาดูนโยบายของเขานะคะ นโยบายของ Facebook เนาะข้อแรกเลยก็คือว่าเขาจะไม่ให้มีรูปที่เป็นลักษณะส่วนบุคคลเนาะอย่างเช่น รูปหัวล้านอ่ะพุงหรือว่าถ่ายเฉพาะพุง ถ่ายเฉพาะขา ถ่ายเฉพาะแขนแบบนี้ไม่ได้นะคะ หรือว่าข้อสองค่ะ มีเนื้อหาที่มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า อย่างเช่นเป็นเรื่องลามกอนาจารเรื่องทางเพศแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ ข้อสามก็คือว่ามีลักษณะที่แสดงถึงแบบว่าความรุนแรงหรือเปล่า มีลักษณะของที่ทำให้รู้สึกกลัวหรือเปล่า เป็นเนื้อหาที่มันเป็นเร้าอารมณ์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ยิงไม่ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนต่อมาก็คือว่าแอดของคุณเนี่ยมันเป็นการเคลมผลลัพธ์หรือเปล่า อย่างเช่นเห็นผลภายในหนึ่งเดือนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ห้ามเหมือนกันค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือห้ามรูปที่เป็น before after ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่จอยจะมาแถมให้นะคะ ก็คือที่จอยโดนบ่อยๆเลยเวลายิงแอดก็คือว่าเขาจะมองว่าแอดเราเนี่ยเป็น เอ็ม แอล เอ็ม หรือว่าเป็นการขายตรงนะคะ อันนี้ Facebook ก็ไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าข้อความเนื้อข้อความในโพสต์ของเราเนอะเป็นลักษณะที่แบบในเรื่องของการสร้างรายได้อะไรประมาณเนี้ย Facebook ก็จะไม่ชอบค่ะ แล้วก็จะไม่อนุมัติอยู่เรื่อยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะก็ลองตรวจสอบดูนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเราเนี่ยทำถูกต้องทุกอย่างตามนโยบายเรียบร้อยแล้ว แต่ทำไม Facebook ถึงไม่อนุมัตินะคะ อันนี้เนอะจะก็บอกเลยค่ะว่าเราสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้ค่ะ โดยปกติเนาะในหน้าที่เราลงโฆษณาค่ะ เขาจะมีปุ่มให้เรากดเลยค่ะว่าขอพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือไม่เช่นนั้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปตรง Support ค่ะ ฝ่าย Support เนอะของ Facebook ค่ะ หรือฝ่ายสนับสนุนของ Facebook ค่ะ เพื่อที่จะยื่นแบบฟอร์มขอพิจารณาอันนี้ใหม่ได้เหมือนกันค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ จะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เวลาที่ยิงแอดไม่ผ่านนะคะ ให้เราลองไปดูก่อนเลยค่ะว่า ข้อความมันเกิน ยี่สิบ ไหม แล้วก็นโยบาย Facebook ต่างๆค่ะ เราทำผิดนโยบายของเขาหรือเปล่า แล้วก็ดูนะคะว่ามีข้อความที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้ที่มันชี้นำไปในทางที่เหมือนจะเป็นการขายตรงหรือเปล่าเนาะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราทำถูกทุกอย่างแล้วเนี่ย ก็ให้เรายื่นอุทธรณ์ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ เราพบกันใหม่กับช่วงใหม่ของจอยนะคะ กับจอย Facebook Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ